นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีบรรยากาศยามแลงๆค่ะพี่น้องมา นี่มีสิ่งดีๆมานำเสนออีกแล้วจ้า
ครับสวัสดีครับ
กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อจ้าอันนี้กุ้งเพิ่นพี่น้องบ้านแขดอนเนาะค่ะเพิ่นใส่ตรงตกตรงมา
แมน ครับนี่
เพิ่นก็คัดออกให้อันนั้นสิเป็น เอ่อ ปลาจ่อมเด้อจ้ะ
เป็นปลาแก้ว
เป็นปลาแก้วค่ะพี่น้องปลาปลาปลาซิวแก้วกับอันนี้อันนี้เฮิ่นปลาหยัง
แล้วก็เป็นปลา
ก็เกินปลาแก้วนั่นแหละวะ
แมนปลาแก้ว
แม่นกับปลาซิวปลาซิวแก้วเนาะค่ะ นี่งามงามงามจ้ะพี่น้องแซ่บพร้อม
แมน
มีไม่มากนะคะ ผู้ใดสนใจสามารถสอบถามสาวกรรณิกากันเข้ามาได้เด้อจ้ะลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า กระปุกทอเก่า <laughs> ค่าส่งทอเก่าจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะนี่ นี่ก็พี่น้องเพิ่นสั่งจองกันไว้ก็หลายเติบอยู่ ผู้ใดเร็วก็ได้เด้อจ้ะผู้ใดช้ากะอด
มีจำกัด
มีจำนวนจำกัดค่ะบ่รู้ว่าสิได้อีกบ่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปใส่ อีกอย่าง เพื่อเพิ่นสิแบ่งมาให้ได้แหม เพราะว่าเพิ่นก็มีคนเอาประจำเนาะค่ะเพิ่นต้องเสื่องไว้ให้เด้ค่ะพี่น้องจังสิได้เฮ็ดนี่อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นก็สั่งมาแบบว่าด้นแห้งเติบกว่าจะได้เนาะจ้ะ
แมน
เดี๋ยวจังให้บ่าวสุวิทย์ปิดฝา ขนาดเก่าขนาดเดิมเด้อจ้ะนี่พี่น้อง คือเก่าเป็นตาแสบคือเก่า รับประกันความแซ่บ แล้วก็ สะอาดถูกถูกสุขอนามัยอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
แดงธรรมชาติ
แมนค่ะ แดงธรรมชาติไร้สารแต่งกลิ่น แต่อย่างใดนะคะ บ่มีสารกันบูดบ่ได้ใส่อิหยังพออย่าง ใส่แต่ ส่วนผสม <laughs> ที่ว่าแซ่บๆ
ถ้ามึงกุ้งสิได้จักกระปุกสิพอกันบ่
แม่นค่ะ
อ่ะตอนนี้ก็ได้ จักกระปุกละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะสิบกระปุกแล้ว ทางคุณก็พ่อครัวลุงเบียร์
ลาบลาบลาบ
ลาบ <laughs> สับลาบ
ลาบเป็ด
อ่ะคือสิได้ สิบสองกระปุก
ได้โลหนึ่ง
นี่ครับ
อาจสิเศษ ได้ประมาณสิบสามอะค่ะ ที่เหลือก็
ไว้กิน นิดหน่อย
สาวกนิกาบ่ค่อยมักอันกุ้ง มักตัวนั้นหลายกว่า สำหรับหมู่เฮาเด้เนาะ
แม่น
แต่พี่น้องส่วนหลายผัดว่ามักกุ้ง ก็บ่ส่วนหลายดอกก็เสมอกันนั่นล่ะ แต่ว่าแถวบ้านเฮาเขาผันมักกินปลาหลายกว่ากุ้ง ก็แล้วแต่ผู้มัก ผู้แหน่ก็ว่ากินปลาบ่เป็น สิเอาแต่นั่นก็เว้าคนเดียวอยู่
อาบน้ำ
อาบน้ำเว้าผู้เดียว
มิวสิกอาบน้ำ
ได้ส่ำใดล่ะจ้ะพี่น้องมันได้ส่ำนี้
มาถึงขั้นตอนปิดฝาเราก็สิเสร็จออกก่อนนะครับ
เสร็จแล้วก็ล้าง
แม่น
ปิดฝาแล้วก็ล้างเลยบัดนี้ อันนี้ก็จะเอาไปส่งเพิ่นเลยเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น
สั่งไว้
ห้ากระปุกตอนเย็นนี่
โทรมานำประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้ง
<laughs> ก็ต้องรอให้มันเป็นนำเนาะแม่น
หาบ่ได้ค่ะพี่น้อง
บัดนี้ก็เทื่อสิ เฮ็ดไว้ใช้เวลาอีกเด้อพี่น้อง
เพื่อสิเป็นเพื่อสิ ใช้เวลา การหมักการทำ ปีนเกี่ยว ปีน
กุ้งเท่าใดเท่าใดสิบสอง
สิบสาม
สิบสาม
นี่จ้ะแต่ว่าป่านี่มีอยู่ค่ะ ปลามีอยู่
ปลานี่กำลังเสียบเลยพี่น้อง
ปลาผสมกุ้งเด้นั่นเป็นตาแสบอยู่เด้
กำลังกิน
จำข้าวเหนียวตุ๋ยเขาก็บอกพริกอ่อน ข้าวหอนๆอยู่เว้ย ข้าวสวยหอนๆก็แสบอยู่เนาะหรือว่าเขาสิตำกับบอกพริกอ่อนก็ได้ค่ะ คันตำใส่พริกอ่อนก็สิได้กินด้นแน่ค่ะพี่น้องตักออกมาตำใส่กันทีละหน่อยเนาะ ก็จะแซ่บไปอีกแบบบางคนก็มักโคบเอาเลย โคบกับหอมกระเทียม แล้วแต่ผู้มัก
มากอกปลาหน่อยครับบัดนี้ ปลาจ่อม
อืมเบิ่งเบิ่งเนื้อไกลๆนี่ ตาแซ่บบ่นี่ แดงจึงทึง
เนื้องามปลา
แม่น มีแต่ตอนเด้อนี่บ่ค่อยมีเนื้อ
บ่แม่นปลาน้อยตลาด <laughs>
<laughs> น้ำต้องเลี้ยง อย่าไปว่าเพิ่น
อ่ะมา มาเมืองว่าสิได้จักปุกได้จักปุกล่ะสี่ปุก
ป้าหน่อยนี่ได้น้อยแต่ว่ามีอยู่ มีอีกส่วนหนึ่งอยู่ ที่เราเฮ็ดก่อนเนาะ แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ป้าหน่อยป้ากระเดิดเราลองเฮ็ดแซ่บแซ่บบ่ได้เฮ็ดอันนี้ให้พี่น้องเนาะแต่ว่าเอาไว้กินเองค่ะ
แซ่บว่ะ แม่น แซ่บแซ่บเด้อปลากระเดิด
แซ่บแฮง
ตัวน้อยๆซะนี่ก้อยเนาะ
แม่นเฮ็ดแบบสะอาดเนาะบีบอิหยังแล้วเรียบร้อยโอ้อย่างแซ่บเลยจ้ะ
บีบขี้ออกสุดโต
ตัวนี้ เป็นปลาแก้วเพิ่นบ่มีบ่มีขี้จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ล้างขันอยู่
แม่น ให้แม่เพิ่นล้างอย่างดีเลยเด้
ปลางามงาม โอ้ยสแกนบักอย่างแจ๋ว
เปียกดูของเรา
จ้าพี่น้องลูกกระเซ็ตแล้วเด้อค่ะนี่
ตีลงมา
ลูกกระเซ็ต
อืม
ไม่ลงมาเด้อขอ
หนูเกษตร เอ้าไม่ยั้งมาดิ
งงเนื้องงเนื้องง
โอ้ยเอาออกเนี่ย
โอ้ย <laughs>
อาจ้าพี่น้องนี่เสร็จเรียบร้อยได้ซ้ำนี่แหละค่ะกุ้ง
จักกระปุก
กุ้งได้แค่สิบสี่ป้านี่มีอยู่ประมาณ
บุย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 เด้อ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 
เกือบยี่สิบเนาะ ถึงอันที่เฮาเฮ็ดก่อนนั่นเนี่ยค่ะ
แม่น
แม่นท่านใดสนใจกะสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะแต่กุ้งคือสิ
บุยบุยบุย พ่อ อาเซียมันเห็ดขาด
บ่แน่ใจ
อาเซียมันเห็ด
<laughs> ว่าสิได้บ่เนาะค่ะ
ครับครับ นี่ครับ
แต่ว่าป้านี่ได้แท้เด้อจ้ะพี่น้อง
ของ ของแท้ต้องมีโลโก้ครับนี่
ขันบ่มีเด้ ของปลอมติ
<laughs> ของปลอม
โลโก้เบิด อ้าวลาไปก่อนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ